สวัสดีค่ะ ชื่อเบญจสาบุญมานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้ำฝนค่ะอยู่ชุมนุมอาเซียนศึกษานะคะ มหาวิทยาลัยนครพนมค่ะ ชุมนุมอาเซียนศึกษาของเรานะคะ ก็จะเป็นชุมนุมที่เรียบง่ายนะคะ แล้วก็ชุมนุมของเราก็เพิ่งก่อตั้งขึ้นนะคะ เมื่อ 3 ปีที่แล้วค่ะ โดยประธานชุมนุมของเรานะคะ ก็คือพี่อภิชาติศรีปัดค่ะ ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ก็หนูก็ได้เป็นตัวแทนของชุมนุมอาเซียนศึกษานะคะ ได้มาเข้าร่วม ค่ายในค่ายนี้ค่ะ เป้าหมายของกลุ่มเรานะคะก็คืออยากจะให้ความรู้เรื่องอาเซียนค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับพวกการทักทายอาเซียน ประวัติอาเซียนเป็นยังไง ใครเป็นผู้ก่อตั้งปฏิญญาอาเซียนคืออะไร เหมือนกับ ทุกคนจะมองว่าอาเซียน วิชาอาเซียนหรือว่าอาเซียนเฉยๆเนี่ยมันไม่เห็นมีความสำคัญอะไรเลย ไม่จำเป็นต้องมีชุมนุมก็ได้ แต่ว่าในความรู้สึกจริง ๆ แล้ว ทุกคนรู้ไหมคะว่าอาเซียนมีความสำคัญมาก เพราะว่า วันที่ 31 ธันวาคม 2558 นี่จะเปิดอาเซียนแล้วนะคะ แล้วเหมือนคนไทยยังไม่พร้อมทุกอย่างยังไม่พร้อมเลย ตั้งแต่ รัฐบาลก็ยังไม่มีความพร้อมในความคิดของหนูนะ แล้วเหมือนกับ มันเหมือนกับแรงงานทุกๆอย่างอะค่ะ พวกแรงงานต่างด้าวมาทำงานในเมืองไทย เราจะเสียเปรียบเราได้เปรียบยังไงแบบเนี้ย คือเด็กเป็นไม้อ่อนสามารถดัดง่าย พวกหนูก็เลยเลือกที่จะเข้าไปหาน้องๆ เด็กๆที่โรงเรียนมากกว่าที่จะออกมาชุมชนค่ะ รูปแบบของการทำงานของพวกเรานะคะ ก็จะทำเป็นแบ่งกลุ่มแบ่งเป็นพี่เลี้ยงพี่สตาฟแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งกลุ่มกันนะคะ ว่าใครจะอยู่ 10 ประเทศอาเซียนใช่ไหมคะว่าพี่คนนี้เป็นพี่เลี้ยงประเทศไหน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  แล้วก็ให้ความรู้ไปตามฐานต่างๆ เหมือนกับฐานสวัสดีแบบนี้ค่ะ ภาษาลาวเรียกว่าอะไร ภาษาพม่าเรียกว่าอะไรสวัสดีแบบนี้ค่ะ แล้วก็เหมือนฐานต่อไปประวัติศาสตร์เกี่ยวกับอาเซียนเป็นยังไง แล้วก็ เหมือนกับเราจะให้ความรู้เกี่ยวกับไม่ใช่แค่ความรู้อย่างเดียวอะค่ะ ก็คือการบูรณาการเข้ากับพวกสันทนาการ ไม่ใช่ว่าไปนั่งในห้องเรียนแล้วก็เขียนกระดานว่าเนี่ยอาเซียนมี10ประเทศนะน้องๆ3เสาหลักอาเซียนมีแบบนี้น้องๆไม่ใช่ค่ะ คือเราจะทำกิจกรรมการกลางแจ้ง ทำได้ทั่วไปค่ะ แล้วก็เราไม่แบบ ไปแย่งเวลาการเรียนของน้องๆ คือเราจะเข้าค่ายทำค่ายของเรานั่นคือเสาร์อาทิตย์ค่ะ ที่ประทับใจนั่นก็คือกิจกรรมการ เหมือนกับกิจกรรมวันที่พวกหนูจะกลับค่ายอะค่ะ ก็คือเหมือนว่า มีความรู้สึกว่าเราได้เป็นครูของคนจริงๆอะค่ะพี่ คือมันไม่ได้ให้แค่ความรู้กับน้องๆเขา คือมันมีความผูกพันระหว่างพี่น้อง ถึงเราจะอยู่กันแค่3วัน2คืนในค่ายนั้น แต่ว่าในความรู้สึกจริงๆก็คือเหมือนกับเราได้ผูกพันกับน้องๆไปแล้ว จริงๆจากการทำกิจกรรมออกค่ายอะพวกหนูทำกับเด็กๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ส่วนชุมนุมอื่น หรือว่าชมรมอื่นเขาจะไปทำกับลงเจาะลึกที่ชุมชนเลยแบบเนี้ย แต่ของพวกหนูทำกับเด็กๆ เพราะว่าเด็กคือเยาวชนของชาติอะพี่ ถ้าเราสอนเด็กได้อะถ้าเราให้เด็กมีความรู้ ถ้าเราให้เด็กรู้เรื่องอาเซียนแบบเนี้ย เราก็จะได้เปรียบเขานะ ถึงการศึกษาไทยจะอยู่อันดับ 8 ของอาเซียน แต่ว่าหนูว่า เราก็มีความสามารถพอนะ ถ้าเกิดทุกคนขับเคลื่อนช่วยกัน แต่ละชมรมชุมนุม เหมือนชุมนุมอาเซียนของหนูแบบเนี้ย ก็ไม่ใช่แค่ว่าจะไปออกค่ายอย่างเดียว ไปนู่นไปนี่อย่างเดียว พวกหนูเป็นพี่ เป็นนักศึกษาที่อยู่ในชุมนุมอาเซียนแบบเนี้ย ก็ต้อง มาพัฒนาตัวเองด้วย โดยการเข้าค่ายแบบนี้ เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้อะ ความรู้เหล่านี้ไปพัฒนาต่อ แล้วก็ลงออกค่ายอีก ไปสอนน้องๆ ค่ะ ในการมาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ สิ่งที่ ชุมนุมอาเซียนศึกษา หนูไม่แทนตัวเองว่าหนูนะ หนูจะแทนตัวเองด้วยภาพรวม ก็คือชุมนุมอาเซียนศึกษามนครพนมเนี่ย ได้มาเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้นะก็รู้สึกว่าตัวเองได้เปิดมุมมองหลายอย่างอะพี่ ก็คือว่ามุมมองหลายอย่างที่หนูพูดถึงก็อย่างเช่น หนูได้รู้ว่า ชุมนุมชมรมนี้เป็นอย่างนี้นะ ชุมนุมชมรมนี้เป็นอย่างนี้นะ ความรู้ที่หนูได้มีอะไรบ้าง คือเขาสอนอะไรบ้าง กระบวนการคิด กระบวนการทำงาน กระบวนพวกการศึกษาข้อมูล วิเคราะห์ข้อมูลแบบเนี้ย เราก็ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน ไม่ใช่ว่าสิ่งที่พวกเรามาด้วยกันเนี่ย มาทำเนี่ย ไม่ใช่ไม่ดีนะ มันเป็นกิจกรรมแบบที่หนูคิดนะ มันเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ คือหนูอยู่ปี 1แล้วจะขึ้นปี 2 แล้วได้มาเจอพวกพี่แบบเนี้ย แล้วได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เหมือนกับ พี่ชมรมอะไรที่อยู่มข.ค่ะ พี่เขาบอกว่าพวกเขาน่ะลงพื้นที่โดยการไปดูเหมืองแร่ แบบลงเกี่ยวกับชุมชนจริงๆอ่ะ ซึ่งเป็นอะไรที่หนูไม่รู้มาก่อนเลย เพราะว่าหนูทำเกี่ยวกับเด็กๆไง หนูไม่ได้ลงพื้นที่เกี่ยวกับชุมชน พี่เขาก็บอกว่าที่เมืองเลยเขาจะแบบขุดเจาะเหมืองแร่อะไรแบบนี้แต่ประชาชนไม่ยอม โดยนายทุนอะไรพวกเนี้ย พอหนูได้มานั่งฟังพี่ๆเขาเล่าให้ฟังแบบ อ๋อ แบบนี้แบบเนี้ย ก็ได้เข้าใจมีทัศนคติของหนูกว้างขึ้นนะพี่ จากที่การเป็น ใช่ค่ะ จากที่การเป็นแค่แบบ เรียนครูสังคม แล้วแบบไปสอนแค่เด็กๆเรื่องอาเซียนแบบเนี้ย ก็ได้มารู้ว่า อ๋อ ขนาดแค่ภาคอีสานนะ มี 22 ชุมนุมชมรมที่เข้ามาในค่ายเนี้ย ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบเนี้ย มันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะสำหรับหนู แล้วก็มันโอเคอะแล้วก็สนุกด้วย ถ้ากลุ่มหรือชุมนุมอาเซียนศึกษาของหนูได้ทุน พวกหนูก็จะนำไปพัฒนาต่อยอดขึ้นไปอีก ก็ถ้าให้เห็นภาพตัวอย่างนะคะ ก็เหมือนน้องๆในการจัดออกค่าย จัดค่ายแต่ละครั้งต้องใช้เงินใช่ไหมคะ คือพวกหนูก็ เหมือนกับเป็นพี่ๆในชุมนุมเนี่ยก็คือต้องออกกันอยู่แล้ว ประมาณเท่าไหร่เฉลี่ยกัน ในงบครั้งนี้ใช้กี่หมื่น 50,000 60,000 แบบเนี้ย พี่ออกคนละเท่าไหร่ บางครั้ง อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ บางครั้งก็ต้องไป ดีดกีตาร์ร้องเพลงกันแถวตามคลองถมถนนคนเดินนครพนม เพื่อที่จะยังไงนะคะ เหมือนกับ ได้เงินบริจาคมาเพื่อที่จะไปเข้าค่ายออกค่ายครั้งนี้ คือเราอยากทำค่ายทุกปี แล้วที่หนูมาที่นี่ก็มาหาประสบการณ์ มาแบบ นำความรู้ไปให้มันได้มากที่สุดนะคะ ความประทับใจในกิจกรรมครั้งนี้ที่ประทับใจ มันประทับใจทุกๆอย่างอะพี่ตั้งแต่ก้าวแรกที่มาสารคาม จริงๆ ก็คือก้าวแรกที่ได้ยินพี่เขาบอกว่าพี่ประธานชุมนุมอาเซียนบอกว่า พี่จะลองให้น้องไปทดสอบ ความเป็นผู้นำนะ โดยการ ทดสอบความเป็นผู้นำการเอาตัวรอด การสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น กับ ได้รู้จักกับทุกๆคนในแบบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นักศึกษาแบบเนี้ยหนูก็รู้สึกว่าได้รับโอกาสจาก พี่ประธานชุมนุมอาเซียน แล้วหนูก็รู้สึกประทับใจมาตั้งแต่พี่เขาให้โอกาสมาแล้วแหละ พอหนูได้มาถึงที่นี่ปุ๊บ พี่เลี้ยงทุกคนก็ รู้สึกว่าโอเคนะ ดูแลดีเป็นเหมือนพี่น้องกันจริงๆอ่ะหนูเพิ่งมา แล้วแบบมาครั้งแรก พี่เลี้ยงก็ไม่ใช่รู้จักที <laughs> ก็เหมือนกับเพิ่งมารู้จักกันก็คุยกันทางเฟซเฉยๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วพี่ก็ไปรับแบบเนี้ย ก็รู้สึกอบอุ่นนะ ตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามา ไปตั้งแต่บ้านปลูกฮัก ไปสำนักงานได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาแบบหนูว่า มันโอเคนะ แล้วได้มาทำแล้วได้มาที่เนี่ยสารคามโอเอซิสเนี่ยมันรู้สึกว่าพอได้มาเจอทุกคนที่มีเป้าหมายเดียวกัน หรือว่าแบบจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือการอยากจะทำให้แบบสังคมนี้มันพัฒนาขึ้นอะใช่ไหมพี่ แล้วแบบเหมือนกับทุกๆคนพี่ๆทุกๆคนมานักศึกษาทุกๆคนมาต่างแบบต่างชุมนุมต่างชมรมแบบเนี้ยได้มาแลกเปลี่ยนความรู้กันแบบเนี้ยคุยกันแบบเหมือนพี่น้อง เวลาเล่นเราก็เล่นเวลาทำกิจกรรมเราก็ทำกิจกรรม แบบเนี้ยพี่มันรู้สึกมีความสุขค่ะ